นี่ขอสักทีสักที
พี่ครับผมว่าถ้าพี่แค้นผมขนาดนี้พี่1-1กับผมสัก3 win ไหม
อย่าเล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ได้เล่นถือว่าเรื่องเนี้ยถือว่าพี่รับข้อเสนอผมแล้วนั่นเอง
ทำไมฉัน อีพะลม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 
เราไปด้วยพัดลม
ผมขอแค่พี่พัดลมคนเดียวครับเดี๋ยวผมลั่นเองครับคนนี้
กูเปิดโทรศัพท์ทำไมเนี่ย อ้าวปิดโทรศัพท์ยังไงอ๋อปิดอย่างนี้
เอ้าทำไมกูโดนยิงนานจังอ่ะ
มานาน
นี่ไง มันเป็น
เสียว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 
พี่ติ๋วกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วมึงกูเติมกระสุนก่อน
หลังมึงหลังมึงอีสัตว์หลัง
อีไม้
เดี๋ยวว่าเมื่อกี้อ่ะขวดกูโดดเลยพะโลม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้น้องไอ้ชาย
ไม่ใครโกงไหมคะ
ซินโกอยู่ซินโก
โต๊ะ
ก็วันนี้แหละบินแน่ล่ะ
โดนบู
จะได้ยินเสียงหนูไหม
พี่จิ๋วจัดการ
เป็นไงล่ะโดนตี
กูจัดการไม้ก่อน กูจัดการไม้
เป็นไงล่ะ
ยิงช่วยกูยิงช่วย
ดีนี่นะใช่ไหม
เหนื่อยมากเพิ่งกลับจากมอ
มึงเอาปืนตบหน้ากูปะ
เลิศ
ฮัลโหล
กิ้งแล้วยังไงต่อกิ้งแล้วตาย
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ตะกี้ทำไมหล่น
อีดอก โคตรโซ กูมาแล้วมึงกูมาแล้วกูมาแล้ว
เลิศนะ
แล้วพี่แรงขึ้นแล้ว
อ๋อดังกว่าหนูเหรอ
แล้วมึง
เอาอย่างละสู อย่าเฝ้า
ตีไม้ตรงไม่ได้
ผมตีพวกพี่แรงขึ้นเลย สุดยอดเนินแม่งสุดยอด
อุ้ยแรงขึ้นแล้วอะ เข้าแรง
พี่มาช่วย
อุ้ยหมุนจนมึนแล้วอะแป๊บนึงนะ
พี่มาช่วยแล้ว
ตัวแข็งจังอะ
พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยพี่มาช่วย
คนดีพี่มาช่วย
มึงยิงทุกคนเลย
ช่วยเหรอ
นั่นแหละถูก
ช่วยเหรอ
อ๋ออีพันโลไปเซ็ตปืนเหรอ อีพันโลไปเซ็ตปืนมาเหรอไม่เซ็ตปืน
อ๋อเอาเยี่ยไม่
ป้าจะตีหน้าพี่หน่อยแตกมันแตก นี่สนุกดีว่ะสนุกดีว่ะ
เล่นกันเอง
น้องสาว
ซ้ำพัดลมซ้ำ
นี่
มีดไม้ซ้ำ
ไงไหลเนาะ
อุ้ย และอีนี่นู่นเอาหัวแดงไปเอาอีหัวแดงอีหัวแดงมาลบหัวแดงมาลบ
ไออีหัวแดง
หัวแดงอยู่นี่
ปั๊มก็อยู่ปั๊มก็อยู่ได้
มันตื่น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 
ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอก
พี่สาวพี่สาวเลิศเลิศเลิศ
ไปจัดการมันจัดการมัน มาเราจะชาออนไลน์แล้วเราจะชาออนไลน์แล้ว เราจะชาออนไลน์แล้ว เราจะชาออนไลน์แล้วมึงไปซ้ำหัวซ้ำหัวซ้ำหัวซ้ำ หัวซ้ำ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 หัว
เออหนูก็จะมาซ้ำนะ
เวลาซ้ำห้ามให้คนยืนข้างๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
ยิงหมด
คนอยู่สปากันหรอ
ใช่ละกัน
คุณตำรวจปั้นคุณตำรวจปั้นใครอยู่เฉย
เดี๋ยวเราเป็นตำรวจแล้วยังไง
โอ้
โดนหัว
คือตอนเนี้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เลิศ
แป๊บนึงนะ คือลูกยังไม่ได้ลุกสัก2 วิเลยอ่ะอันเนี้ย
ตำรวจพัดลมคุณจัดการปั้นจัดการปั้นจัดการ
เป็นโจรแล้วไง อ่ะ
ดีดบูจุดสิ
ทำไมผมเป็นตำรวจแล้วยังไง
พัดลม
ผมเป็นตำรวจมันเป็นอะไร ผมเป็นตำรวจมันเป็นอะไรเฮ้ย
หัวดำอยู่นู่น
แซมแลบสวยพี่สวย
มีคน
ปั้นยิงเดมี่ดิยิงเดมี่ดิ ไม่ต้องกลัวไม้ปี
มีคนแอบแซมแล้ว
นี่ไงตำรวจตำรวจตำรวจ
แซมแลม
โซ ว้าว
ไปน้องสาวยิง
มีคนแอบแซมแลม
ยิง
ยิงคนไหน
ยิงสักคนเอาใครก็ได้อีหัวแดงอีหัวแดง
ยา
เออมา
วันนี้แหละเดี๋ยวผมลูบคิวพี่พัดลมแน่เจอผมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตั้งแต่ไม่ช่วยคดีกูในประเทศแล้วนะ
แม่ง10 นาทีจะเอาอะไรมากวะพี่ฮะ10 นาทีเนี่ยแม่งตดจะไม่หายเหม็นก็ออกมาแล้ว
มึง อีกคดีแรกไม่เท่า
ว่ามาคดีแรกอ่ะ
อีกคดีแรกไม่เท่าไหร่คดีต่อไปมัวแต่ประชุมอีดอก
เอาเขาประชุมกันอยู่
ประชุมยังจำเป็นอยู่ไหม
เอาระบบราชการไทยมีคนคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่า
มีคนโดนปืนตบหน้า
กูถือมีดหรือเปล่าวะ ป้า
โอมีโอมี
โดนกูโดนกู
อุ้ยอันนี้คนอยู่เยอะแล้วคนอยู่เยอะแล้วขอแชร์จอแป๊บนึงนะ
เอ้าเวนอยู่ไม่โดนไอ้เหี้ยตัดแว่นก่อน ต้องตัดแว่นก่อน
ชุดอ่ะคนอยู่เยอะแล้วมาโหวต
อันนี้ช่วยด้วย อีปั้นมึงได้เพราะมึงเป็นตำรวจมาก่อนนะอีดอกมันถึงยิงแม่นอ่ะ
หนูเริ่มเข้าแล้วหนูเริ่มเข้า
เอาแล้วทำไมกูไม่มีอ่ะ
ได้เลย
อุ้ยโลโก้
มันมีโค้ดอยู่
ไม่โลโก้อะคิดไว้ว่าแบบหนึ่งคือจะเป็น feel เนี้ยคล้ายๆ GG อ่ะที่
นี่ไง
โดนไหมโดนไหม
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบแบบ
นี่ไงดิ
แบบ metallic อะเป็นเหล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยตรงปีก
ของรอบตัวพี่ มันต้องดูดี
ๆแนวกุหลาบกลีบกุหลาบอะไรอย่างเงี้ย
มี
ลมช่วยแล้วพัดลม
มันนี่
ลมช่วยแล้ว พัดลมพัดลม ยิง
นี่อ้าวยังไม่โดนนี่ไง
metallic ทั้งหมดเลยนะ
ยิงขา
สวยนะ
ว้าเอาไปโดน
ว่าโอเค
แล้วทำไมหนูไม่มีปืนคนเดียวแล้วนั่น
ไม่โดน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 
หนูต้องแล้ว
นี่ยิงมัน
ยิง
อันนี้
มา
โซ่
ไปสับเดี๋ยวไปสับเดี๋ยวไปสับเดี๋ยวไปสับ
อย่าอย่า
อ๋อ
ซีนอย่าวิ่งมา
โอ้อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
มึงตายยัง
ก็กระซิบกระซิบ
อุ้ย
นี่เราจะเข้าเมืองตอนไหนนะครับนี้
จะเข้าเลยไหมล่ะมันไอเนี้ย3 ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ
ตำรวจปั้น
ใช่มันจะ3 ทุ่ม
มาสิทุกคนฉันเข้าอยู่ในเมือง
เข้าเลยก็ได้
เหงามาก
ไม่ถ้าจะนัดซ้อมแบบเป็นทีมไฟก็ต้องแท็กเรียก
ค่ะคุณตำรวจปั้นต้องใจเย็นอ่ะ
นี่ไงเราก็
ซ้อมทีมไฟต้องรอ ทุกคนพร้อมอะแล้วแบบมาเลยอะนัดขอนัดทุกคนแบบพร้อมกันอะ
อย่าทำ
ตำรวจปั้นคุณตำรวจ
ยิงทุกคน
ตำรวจปั้นเสียงนี้
เฮ้ยเหมือนมีตัวแซม
นี่นี่ตำรวจปั้นตำรวจปั้นตำรวจปั้น
สวยมากสวยมากโต๊ะ
อย่า
ทำไมยิงไม่แม่นเลยวะ
ลูกเอง
นี่ไม่ยิงกูรอบเดียวเองอะ
ไอ้เหี้ยไปเล่นวาโลกันไหม
โอ้มันมีหนุด
ไปดิอยากเล่น
ยิงกันขนาดนี้ไปเล่นวาโลกันไหม
ไปเล่นวาโลกันดีกว่าพี่
ลงไปแล้วยิงไม่โดน
เข้าเมืองค่ะไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว
Free Fire กันดีกว่าพี่ ไปลากหัวคม
มี
อุ้ย Free Fire คือเกมอะไรอ่ะ
พาคนไปรับไอ้นี่หน่อยไปรับ faction อะไปรับบัตรอะ
ไปรับ
เฮ้ยเหี้ยแค่นี้ไม่โดนเลย
อย่าขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ไอ้สัตว์มึงมายิง
อย่าขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วมึงมาอะไรเนี่ยมึงปัญญาอ่อนนะนี่เต็มบ่ไม่พูดถึงไอ้ผมเหลืองเนี่ยมันมายิงปั้นก่อนพอปั้นยิงมันกลับแม่งมาตีปั้นตาย มันยาวอ่อนนะเนี่ย
อย่าขัดขวาง
เป็นบ้าบ่
หลบจะยิงให้แล้ว
เออแกเลิศแกเลิศแกเลิศมึงยิงไว้มึงยิงไว้
ใช่พี่ใช่
3 เม็ด3 เม็ด3 เม็ด
มึงยิงไว้มึงยิงไว้
ใช่พี่สวยนั่นแหละนั่นแหละพี่บรมนั่นแหละ
มี
อย่างนั้นต่อไปดีที่สุดแล้ว ถูกต้อง
เล่นอะไรกันวะน่ะ
เล่นยา
เอาดีๆเอลเดินไม่ไอเดนเหรอ
เอ๊ะ
พวกฉัน
เราจะกลับไปเล่นไอเดน
คอยสิสูบยาบ้า
อันนี้อย่าเหม็น
พิมพ์ก่อน
อีป้ามันโกงอ่ะมันมีไอ้นี่ที่จอมันนะ
จัดการมันจัดการมันมาเดี๋ยวฉันยิงให้ฉันยิงให้ถือวุธเลยถือวุธเลย
ฉันยิงให้แล้วฉันยิงให้แล้ว
มาเร็ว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 เอาไปไหนแล้ว
เอ้าหาย
อ้าวอันนี้ breaking นะคะขออนุญาตแจ้ง
ขออนุญาตแจ้งค่ะ
เกม crash พี่เกม crash เกม crash
อ๋อ
โกหกขอหลักฐาน
ส่งมาเป็น
เอ้าเกม crash จริงเอ้าดูแชร์จอเดียวหลุดเกมแล้วเนี่ย
เออ
กุหลาบกุหลาบอีกแล้ว
ในหนูจะไหนดู
พี่ผมไปทำงานแล้วเจอกันครับผมมากครับวันนี้
เจอกัน
เจอกัน
ได้ครับ
โอ้โห
เบอร์กันจะเข้าป้าน
ตากูอ่อนเลย
ทำไงฮันนี่มึงมีจอที่ไอ้นี่ปะ
ฉันมีโค้ดอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวเอาโค้ดให้แป๊บนึงนะขอเวลาเดี๋ยวโอ้ย F8 F8 แล้วใส่นะแม่สร้างห้องใส่โค้ดให้หน่อยได้ไหม
ได้
สเตซี่ใครมี
ต้องให้สเตซี่สร้างอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูส่งเมาส์แตดก่อนแล้วกัน
เออเมาส์แตด
เออ
อันนี้เป้ากลางจอ